สวัสดีครับผมบ่าวต๋อยกกอกนะครับพอดีวันนี้นะครับผมมา บ่าวต๋อยจะพามาชมนะครับผมพ่อแม่พี่น้องมาชมจักจั่นนะครับจักจั่นของบ้านกกอกนะครับผมว่าเป็นยังไงครับหายากนะครับต้องขึ้นไปเอาบนภูเขานะครับไปติดจักจั่น แล้วก็ลงมานะครับผม กว่าจะได้ลงมานะครับเนี่ยบ่าวต๋อยพามาชมนะครับผมเนี่ย อันนี้นะครับผมจักจั่นก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม ตัวใหญ่ๆอวบๆทั้งนั้นเลยนะครับผมพ่อแม่พี่น้อง ไปหาอยู่บนป่าหายากลำบากมากนะครับ กว่าจะเอามาได้นี่ก็โอ้ต้องยากนะครับผมเอามาแกะนะครับเอามาแกะแล้วก็ จะทำแกงนะครับแกงใส่ผักหวานหรือ เอาทำป่นก็ได้นะครับผมป่น ทำ น้ำพริกนะครับพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวบ่าวต๋อยพามาทำน้ำพริกนะครับผมพ่อแม่พี่น้องนะ ชมดูก่อนนะครับผม มา แกะก่อน
เอาใครบ่ ใครชิ
นี่ครับผมมาดูกันก่อนนะครับเนี่ยก็แกะปิด ปีกออกก่อนนะครับปิดปีกออกก่อน นี่ครับก็ เอาปีกออกนะครับผมพ่อแม่พี่น้องเอาปีกออกนะครับผมปีกออกเพื่อจะทำการ
เอา
คั่วนะครับเพื่อจะทำการคั่วเอาปีกออกนะครับคั่วแล้วก็เอามาทำ น้ำพริกนะครับผมพ่อแม่พี่น้องเอามาทำน้ำพริก
น้ำพริก กระจัน
อร่อยที่สุดในโลกเลยนะครับผมน้ำพริกเนี่ย มันจะมันๆนะครับ มันๆแล้วก็ นัวนะครับมันจะนัว มันจะกลมกล่อมนะครับพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ปิด
ตอนแซ่บเลยครับ
แซ่บมันจะปิดปีกก่อนนะครับแซ่บแซ่บเด้อครับผมพ่อแม่พี่น้องเด้อ
ค่อยแซ่บนวด
แซ่บนัว นี่ นะครับผมตอนนี้เป็นการทอดนะครับ ทอดจักจั่นนะครับตรงนี้ ทอดจักจั่นเพื่อจะเอาไป ตำป่นนะครับพ่อแม่พี่น้องตำป่น หรือจะไปแกงใส่ผักหวานก็ได้นะครับผมพ่อแม่พี่น้องแต่ตอนนี้ จะเอามาตำป่นนะครับผม นะครับผม ไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะหอมนะครับ หอมแล้วจะมันด้วยนะครับผม มันแล้วมันจะกลมกล่อมอร่อยนะครับผมพ่อแม่พี่น้อง หอมนัวมันอร่อยนะพ่อแม่พี่น้องเด้อ หอมมันนัวอร่อยนะครับผมพ่อแม่พี่น้อง นั่นนะครับผมหอมมันอร่อยนะครับผมพ่อแม่พี่น้องนะ ขอบคุณครับผม เอานะครับวิธีการตำนะครับผมก็ใส่ หางผักบัวนะครับแล้วก็พริกแล้วก็กระเทียมนะครับตำลงใส่กันนะครับผม ก็ตำแบบนี้นะครับผมพ่อแม่พี่น้องนะครับทำน้ำพริกนะครับ ตรงๆนะครับทำน้ำพริกนะครับ ทำน้ำพริกจักจั่น พ่อแม่พี่น้องอร่อยนัวมากเลยนะจะบอกให้ ขอตำให้ละเอียดนะครับผมพ่อแม่พี่น้องเด้อ นี่นะครับผม ตำจนละเอียดแบบนี้นะครับผมแล้วก็ <coughs> เอาตัวนี้เทลงใส่นะครับผมพ่อแม่พี่น้องเทลงใส่นะครับ เอาครับผม แล้วก็เหยาะด้วยผงนัวนะครับผมพ่อแม่พี่น้อง แซ่บนัวพ่อแม่พี่น้อง ก็จะตำนะครับผม อันนี้ครับผมตอนนี้เป็นป่นจักจั่นนะครับ ผมอร่อยอร่อยนะครับ เป็นลักษณะหน้าตาแบบนี้ครับ เดี๋ยวจะกินให้ดูนะครับผม <laughs> รอบหนึ่งนะครับ มีแต่ป่นนะครับวันนี้ อร่อยนะครับ จะหอมกลมกลม อร่อยแซ่บนัว ป่นจักจั่นนะครับ ผมพ่อแม่พี่น้อง นี่นะครับผม ครับ ขอปิดก่อนนะครับเดี๋ยวซ้ายเปิดเพลงนะครับผม ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับผมเพราะว่าเดี๋ยวซ้าย เปิดเพลงนะครับ ขอบคุณนะครับที่แวะเข้ามาชมบ่าวต๋อยครับ ขอบคุณครับ